การฉีดวัคซีนไฟเซอร์กันหน่อยนะฮะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าสหรัฐบริจาคให้ไทยมาล็อตแรกประมาณสัก 1.5 ล้านโดส
ครับ
ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องกระจายวัคซีน ฉีดให้กับบรรดาด่านหน้าแล้วก็กลุ่มเสี่ยง วันนี้เป็นวันแรกนะฮะที่จังหวัดสมุทรปราการเปิดฉีดวัคซีนให้กับ 4 กลุ่มเสี่ยง ก็จะมีคนมาจองคิว เข้าคิวฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรกกัน เห็นบอกว่าบางคนมารอรับบัตรคิวตั้งแต่ 4 ทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ4กลุ่มเสี่ยงก็จะมีกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปครับ ผู้หญิงตั้งครรภ์ 12 สัปดาห์ขึ้นไป ผู้ชายที่มีน้ำหนักตัวเกิน 100 กิโลกรัม แล้วก็ผู้หญิงที่มีน้ำหนักตัวเกิน 80 กิโลกรัม รวมไปถึงกลุ่มเด็กอายุ 12-18 ปี ซึ่งเป็นผู้ป่วย 7 กลุ่มเสี่ยง ที่มีรายชื่อก็มารอรับบัตรคิว เข้าฉีดวัคซีนไฟเซอร์กัน ที่โรงพยาบาลบางพลีนะครับ จุดฉีดวัดบางพลีใหญ่กลางตั้งแต่ 4 ทุ่มนี่ อีกหนึ่งจุดหน้าห้างเทสโก้โลตัสริมถนนสายลวดครับ ก็เป็นจุดรับบัตรคิวแล้วก็ฉีดไฟเซอร์เข็มแรกของทางโรงพยาบาลสมุทรปราการเช่นเดียวกัน จุดนี้ก็มีชาวสมุทรปราการ 4 กลุ่มเสี่ยงมารับบัตรคิวกันตั้งแต่กลางดึกเช่นเดียวกันนะครับ เราลงพื้นที่ไปสำรวจในช่วงเช้า ก็จะมีประชาชนเดินทางมาเข้าคิวต่อเนื่องทำให้การจราจรบริเวณถนนสายลวดติดขัดทั้งสองฝั่ง ยาวเป็นกิโลเมตรเลยนะฮะทำให้ทางตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการต้องเข้ามาดูแลการจราจรด้วยนะฮะ
ครับผมเรามีโอกาสได้คุยกับประชาชนที่เขามารอคิวฉีดวัคซีนนะฮะ คุณสวัสดเนี่ยพาหลานซึ่งป่วยเป็นออทิสติกมาฉีดวัคซีนมารอคิวตั้งแต่ช่วงตี 3นะฮะแชมป์คุณผู้ช้มได้คิวลำดับที่
โอ นี่คือตี 3
1,221 มารอคิวตี 3นะฮะได้คิว 1,221 แล้วได้ฉีดวัคซีนตอน 9 โมงครึ่งส่วนตัวคิดว่าทางโรงพยาบาลสมุทรปราการมีระบบจัดการที่ดีนะครับใช้เวลาไม่นานมีการเว้นระยะห่างได้ดีก็อยากให้จังหวัดต่างๆเนี่ยนำต้นแบบแบบนี้ไปใช้เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากลองฟังดูนะฮะ
การจัดการเจ้าหน้าที่อะไรดีมากดีทุกอย่างเลยอะค่ะ แต่ก็รวดเร็วค่ะ แต่คุณก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ แต่อย่าแซงคิวอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้มีจังหวัดสมุทรปราการแบบนี้อีก แล้วก็จังหวัดอื่นแบบนี้อีกนะคะ
อย่างที่คุณพี่สวัสดิ์บอกนะฮะคืออาจจะต้องใช้เวลารอหน่อยดังนั้นอย่าแซงคิวคือเขาจัดระบบเอาไว้ดีอยู่แล้วอีกหนึ่งคนครับคุณบุษบาเป็นคนขอนแก่นมาทำงานอยู่ที่ปทุมธานีแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ตัดสิทธิ์ไม่ให้ฉีดวัคซีนบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยมารอคิวตั้งแต่ 6 โมงเช้าแต่พอจะรับบัตรคิวถูกปฏิเสธ สำหรับคุณบุษบาแล้วบอกว่าเสียใจแล้วก็รู้สึกเสียเวลามากอยากให้หน่วยงานประชาสัมพันธ์ให้ดีกว่านี้ให้ทั่วถึงกว่านี้คนเข้าใจผิดเยอะมากลองฟังดูครับ
ก็ คิดว่าจะได้ฉีดกับเขาอ่ะก็บอกว่าไม่ใช่คนพื้นที่ ต้องคนสมุทรปราการเท่านั้นค่ะก็เรารอเปล่าประโยชน์นะคะ น่าจะประกาศว่าพื้นที่เท่านั้น จะได้ไม่ต้องรอ
อีกหนึ่งคนครับทำงานอยู่ในพื้นที่ของสมุทรปราการแต่ว่าพื้นเพไม่ใช่คนสมุทรปราการคุณพี่ที่ขับรถตุ๊กๆท่านนี้ครับคุณพี่โสดาเขาบอกว่ารับส่งผู้โดยสารหน้าโรงพยาบาลมานานถึง30 ปีวันนี้ก็ทำงานปกติสิ่งที่ทำได้ก็คือเฝ้ามองดูคนอื่นมารับวัคซีนตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนสมุทรปราการ
อืม อืม
ก็ไม่ได้รับวัคซีน
ครับ
ส่วนตัวมองว่าไม่เป็นธรรมนะฮะคือคนมาจากจังหวัดอื่นแต่ว่าทำมาหากินอยู่ในพื้นที่มานานกว่า30 ปีก็น่าจะมีโอกาสได้รับวัคซีนกับเขาบ้าง คุณผู้ชมครับนอกเหนือจาก เราจะเห็นภาพคนที่มารับวัคซีนกันแล้วเชื่อไหมครับมีคนหัวหมอเอาบัตรคิวของตัวเองที่ไปฉีดวัคซีนมาแล้ว
อืม
ไปมอบให้คนอื่นต่อเพื่อจะสวมสิทธิ์แต่ เจ้าหน้าที่บอกดูออกครับ เห็นบัตรคิวก็รู้แล้วว่าคนนี้เคยฉีดไปแล้วบัตรเคยใช้มาก่อนก็เลยต้องแจ้งให้ตำรวจเข้ามาจับกุมเลยนะครับคนที่สวมสิทธิ์
ครับ อืม
เบื้องต้น ที่สมุทรปราการจะมีการฉีดวัคซีนให้กับ4กลุ่มเสี่ยง2วันเนี่ย 4,500 คิวนะครับวันนี้ 2,000 คิวและวันพรุ่งนี้อีก 2,500 คิวนะครับ
ครับผมตอนนี้วัคซีนเป็นสิ่งที่หลายคนต้องการมากนะฮะเพราะว่าเชื่อว่าจะช่วยลดความรุนแรงของอาการป่วยแล้วก็ลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตดังนั้นการกระจายอย่างทั่วถึงเป็นสิ่งจำเป็นและในขณะเดียวกันระหว่างรอวัคซีนเราก็ต้องเข้มงวดกวดขันป้องกันไม่ให้ตัวเองมีความเสี่ยงให้ได้มากที่สุด
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ